สิเฮ็ดจั่งใดกะซั่น ปลาซิวน้อย งัดขึ้น งัดขึ้น พู้นน่ะ เต็มคุ เต็มคุ เอ้ย
โอ้ย มันยังเจ็บเอวเด้อ อ้ายเอ้ย กินยาผู้เดียวเด้อ
พุ่นน่ะ
เอาแม่ ไปจับแม่ ไปจับแม่
โอ้โธ่ มอเตอร์ไซค์ฮะนี่
สวิงนั่น
ป๊าดโธ่ ปลาค่อ เออ สะดุ้งกะพ้องกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ย นี่กะหลายเลยแม่ อาจารย์เอาไปกินเลย
โอ้ย
เริ่มบ่ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ทั้งขี้ตมทั้งปลาพี่น้อง พุ้นน่ะ
ใกล้สิได้ถอนสำนักแล้ว อู้ ขึ้นตามมือไป
ยกขึ้น เอา
โอ้ยยกกับ เฮ็ดจังได๋บาด
ตักเอาตัว
ของกะคู่คนที่ของได้บาด
อ๋อ ตัวเต็มคุแล้ว
แนวป่านี่เนาะ มันบ่เป็นป่าธรรมชาติ โอ้ เต็มหน้า
ออก ยกข้างพี่มันสิออกแล้ว โอ้ย โอ้
โอ้ย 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ น้ำบกเพิ่นลัดอยู่ข้างหลังอยู่
เอาโป่งโป่ง เออ เออ ไล่ปลาซิวปานไล่ไก่เอาโลด เอา เดี๋ยว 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 บาดนี้ เบิ่งพี่น้องบาดนี้ เอา โอ้ เอา
ถ้าไปหาอันนั้นแบบนี้คือคัก
ปานเอาปลาขอน
มันขอนแล้วนี่ มันเริ่ม
มันขอน มันขอนแล้วพี่น้องเอ้ย เร็วเร็วเร็ว เป่าลง เป่าลง
ใจเย็นๆ ใจเย็น
เป่าลง เป่าลง
ข่อยนี่แม่ล่ะ มาตำกะคู่ข่อยความแต่เอาอันนี้นะลูก นี่ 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 มึงนี่
โอ้ย กะสมควรบ่เปลี่ยนเนาะ เฮ็ดยงโยยงโยอยู่ เต็มคุแล้วพี่น้องเอ้ย 3 บาท 4 บาท
ไป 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 ไป
แม่นหมด
ไปเถอะ ปลาดุกนะที่ลงหาคิว
เอายก ยก อุ้ย
เฮ็ดจังได๋กินมันสิเบิดบาด
ม่วนคักพี่น้องเอ้ย แบบนี้ โอ้ย เม็ดในเบิดละ เอาขึ้น
โอ้ย ปลาซิวน้อย มันรอดอยู่ เสียหาย
นี่หมู่นั่นหมู่นี่
มันเป็นเสียบ่
เอายกยก เอาจากภาคคุณน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอายกยกเข้าแล้ว
ไปเอามาดิ
ปืด
โอ้ย บ่ยกซอยข่อยเลย
อุ้ย เอาอีก เอาอีก
รุ่นก็ยก ยก
อุ้ย อุ้ย บาดใดก็เลย ไปพ้ออยู่นำห้วยได้หมดมื้อละแบบนี้
ห่วย บ่ออกจากหม่องหวา ปวดขี้ปวดเยี่ยวก็อดเอาหวา แบบนี้
ห่วย
ย่านเขามาแทนที่เด้
หิวก็ว่าเป็นหิวแล้วเขา
อดเอาเลย
อดเอา ถ้าได้ไปพ้อยามมันนี่
โอ้ย มันกำลังมา มันสิไปไสป่า มัน โอ้ย หม่องนั้นเนาะ ไล่มาพี่
ไล่มา ไล่มา ไล่ขึ้นมาบาดนี้ มาต้อมเข้ากันมึงดู
ปลามันเยอะเลยสะดุ้งเนาะ
เออ
มันบ่อยากไปเรื่อยเลย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ตั้งท่าไว้ เมื่อเขาสิยกได้นี่เนาะ มันหนัก
เอาตั้งท่า ตั้งท่า
อิหยังกุ้งปลามือบ่
ตั้งท่าไว้ ยุ่มดาก ยุ่มก้นไว้ <laughs> ยุ่มดาก ยุ่มก้นไว้
เอายกมาดิ
ยุ่มไว้ เอายกบาดนี่ เออ
โอ้ย บาดนี่ โอ้ย ก็บ่ขึ้น
เออ โอนต้น โอนต้น
มันดูเอ็ดกันบ่ เอาบ่ขึ้นล่ะ
เอากระเบนตักเอา
ตักดูมันบ่มา
ยก เอ้ย บาดเตะกระเดย
ลูกกินปลา อย่ามาเด้อ มาตีมันเรียบร้อยมาที่เด้อ เดี๋ยวมันหมดละ แล้วสิไล่หนี แล้วสิดึงไปหาอีจัง ข่อยกำลังลุ้น โอ้ย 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 บ่ขึ้น บ่ขึ้น
อุ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ละบาท ซิดออกได้ไหม ซิดจังซี่ได้ไหม ซิดออก เออ
เขาก็บ่อยากขี้ตมมันมาหาเนาะ เห็นอยู่เจ้า
เออ นี่นะ ซิดออก เร็วเร็วเร็ว จักหน่อยมันเอาเนี่ย เขาจากปาก เฝ้าเอา เฝ้าเอา เร็ว
ไปหั่นบ่
นี่ยับลงมาจักหน่อยค่ะ มันโคกโพด ยับลงมานี่
อันนี้ อันนี้
เอาปลาเนี่ยมันสิตาย
แกะมาแม่ แกะมาเลย
โอ้ย กำปลาก็บ่อยู่ เอ้า
แกะมา แกะมา
โทษเด้อ ขี้ตม
ยก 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 กูน่ะ อุ้ย ยกเอา
โอ้ย ปลาซิวกูก็สิตายไว้ทำไง
ไปสร้างมาเด็ดหัวเลยเจ้า
เด็ดหัวมันก่อย โอ้ แซ่บๆ
เขาเบิ่งมือแลง
เออ กินปลาซิวนี่ละ <laughs> เบิ่งอยู่นี่ละ <laughs> ไอ้ลามันยังค่อยบ่มี มัน
ปลาซิวต้องให้มีผักนะจะอร่อย
มัน
ไปกู้ถังกะละมังของอยู่ใส่วะ
ส่วนเอา บุบ เอาลง ห้ามน้ำ ถ้านี่ ถ้าน้ำเลย เอายาก
กำลังสิมา ลูกหลาน โอ้ บ่ได้ลูกหลาน
เอายก ยก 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 ยกก่อน ยกก่อน กูนะ โอ้
หนักเลย
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใด
คักๆ บาดนี่
เอาไปขายแปดบ้านก็บ่เบิดบาดนี่
ว้าย
นะ ปากเดียวเด้ นี่เราก็มี โอ้ มา
โอ้ เฮ็ดจั่งใดบาดนี่ มันอยู่ในขอน มันในละขอน ถืกปลาค่อใหญ่ละบาดนี่ ถือบ่ได้เด้อบาดนี่เด้อ เอาใส่ในหานก่อน พูดอะ โอ้ย โอ้ย นี่ แนวมันแซ่บ หน่วยใหญ่
ๆ ป๊าด มือแตกแล้ว
มาเลย โอ้ย ขาวจากปาก
ถ้วยมันจะเอาไปหยัง
ถ้วยก็บ่ได้ถ้วยเต็ม
<laughs> เห็นไหม เต็มของละ เอาไว้ เอาปลาซิวก่อนพุ้นน่ะ เอ้ย น้องเอ้ย
ผู้ชายลูกบ่อยากเศร้าได้ มาอะไร
ว่านหาเรื่องอะไรบาดนี่
หาแนวใส่รถซิว
ไปตึก โอ้ ไปดูที่ผมยังบ่มีหยัง ยกให้แม่ มาเข้าแล้ว ยกให้แม่ เออ ก็ยก
บาดนี่นะ
ยกให้แม่
หาไก่เฮ็ดจังได๋เนาะ
ฝากยายไทยหมกขายหน่อย
เออ ในการ
ว้าย บ่ได้ว่าแล้ว
ตลาด
วันศุกร์
จะมาพอกันเด้อ
เอาไปบ่หมกบันไปที่หน่อย
แนวกิน
เด็ดหัวเบียดขี้แล้วโอ้ย เด็ดหัวเบียดขี้แล้วคักเลย
หัวมัน
กุ้งไว้หลายเจ้า แม่หมากมังกร เดี๋ยวมันกำลังมาหาข้อยกุ้ง ข้อยรัดไว้เดี๋ยวยายเขียดบ่ฮอด
บ่ดอกกุ้งเอาเลย มันบ่ได้คั่วว่ะ บ่มีวิตามินหยัง ขมก็บ่ขมเนาะ
ใจเย็นๆ พุ้นน่ะ
ย่างมันมันบ่ออก ผู้ใดก็บ่ออก เออ มันกำลังลงมาหรอก รอคอยมันมานานแล้ว
ใช่ เอาค่ะ
เฮ็ดจังได๋ โอ้ย ปลาเข็ง โอ้ย มันมาแต่สาดอก ปลาเข็งตัวนี้หั่นน่ะ เอาจังได๋บาดนี่